สวัสดีครับ ผมมาดันบุระเบิดโบสครับ วันนี้เราก็จะมาทำในเมนูผัดกะเพรานะครับ แต่เป็นผัดกะเพราปลาหมึกครับ เราจะไม่หนีจากผัดกะเพรานะครับ เราจะทำให้ครบทุกผัดกะเพรานะครับ วันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ ที่เราจะไปทำกัน ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ <laughs> ขออืออืออาอา ไปครับ นี่นะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบของเรานะครับ ก็จะมีใบกะเพรานะครับ มีปลาหมึกนะครับ แล้วก็มีพริกกับกระเทียมนะครับ จะตำหรือปั่นก็ได้ จะตำหรือปั่นก็ได้นะครับ โอเคครับ ส่วนเครื่องปรุงไปดูตอนผัดนะครับ จะใส่ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บกันเลยนะครับ และแล้วก็ถึงขั้นตอนการผัดแล้วนะครับ ติดเตาแก๊สครับ เร่งไฟขึ้น ไฟกลางนะครับ กระทะร้อน ใส่น้ำมัน เล็กน้อย คนน้ำมันให้ทั่วนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนิดนึง น้ำมันร้อนแล้ว ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำนะครับ ลงไป ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะครับ ถ้าใครชอบไม่ค่อยเผ็ดก็ใส่น้อย แล้วก็ผัดครับอ้อย <coughs> ระวังระวังควันมันเข้าดังด้วยนะครับ ตอนผัด ผัดให้หอมครับ พอหอมได้ที่แล้วก็ก็ใส่ปลาหมึกลงไปนะครับ ช่วงจังหวะนี้ก็ผ่อนแก๊สลงครับเพื่อปรุง เราจะใส่น้ำปลาก่อนนะครับใส่น้ำปลารอบข้างกระทะเหมือนเดิมนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับระวังเค็ม ใส่น้ำมันหอยนะครับรอบข้างไปครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่รสดีไปครับ นิดนึงอย่าใส่เค <laughs> อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มใส่ผงชูรสไปนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่น้ำตาลนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เยอะโอเคครับเร่งไฟขึ้นทีนี้ครับผัด ไฟกลางเหมือนเดิมนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดให้หมึกสุกนะครับ พอปลาหมึกสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่นี่ครับกะเพรา ใส่ลงไปเลย เหมือนเดิมครับกะเพราของผมจะไม่ใส่น้ำนะครับ จะไม่ใส่แบบน้ำหรือว่า ใส่ถั่วฝักยาวใส่หัวหอมนะครับใส่แครอทจะไหม้นะครับ ใส่น้ำด้วยก็ได้อ้อเนาะหนึ่งพอมันอ้อเนาะนะครับ แต่แม่ผมอาจจะใส่น้ำแต่ผมไม่ค่อยใส่น้ำ ผ่อนแก๊สครับเสร็จ นี่นะครับกะเพราปลาหมึกของเรา โอเคตักเสิร์ฟ เอาละครับแล้วแล้วก็เสร็จแล้ว กะเพราปลาหมึกของเรานะครับหรือภาษาผู้ไทยเอิ้นกะเพราปลาหมึก <laughs> นี่แบบมีน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิก มา มาเด้อกินข้าวเด้อ บะหมี่ข้าวเจ้านะครับ ใส่ข้าวเหนียวไปเลย ชิมน้ำก่อนนะ ชิมน้ำก่อน อื้อหือ แซ่บกินกับข้าวนะครับ ไม่ต้องพริกน้ำปลา บอกแค่นี้กันนะสิหูนะมันจะเค็มเนี่ย อย่าใส่เยอะนะครับ ระวังเค็ม เค็ม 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 ไม่เป็นไรครับ เอาเลย เอาเลย อืม คักเลยกินกับข้าวอย่างคักเลย อย่าใส่เยอะนะครับ ระวังเค็ม เค็ม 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 ใส่น้ำปลาหลายโพดว่า อืม ลึกลึก ลึกแล้ว เอ็ม เอ็ม เดี๋ยวใครที่จะทำตามอ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาหลายครับ มันเค็ม เพราะว่าปลาหมึกนี่ก็เค็มอยู่แล้ว ภาษาผู้ไทยวันละคำวันนี้ กินข้าวกับอะไรใช่ไหมกินข้าวกับเผลอ กะเพราปลาหมึก คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากฝาก ฝาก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 นะครับ ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับ ถ้าใครกดติดตามกดอะไรหมดแล้วก็ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ บ๊ายบาย